โอ้ย snipe Sniper rifle ping 90นี่หว่า มันมีบอกจำนวน ping แล้ว เฮ้ยมีคนนะเนี่ย ไม่น็อกว่ะ เฮ้ย เกาะยังไม่อัพอีกเหรอ เกาะสีอะไรตัวเนี้ย
我的绝招。
What ที่เฉย What ที่เฉยเฮ้ยใครสแกนอะ เพื่อนเหรอ ไปเก็บไอ้ตัวนั้นก่อนที่ยิงทิ้งไว้เมื่อกี้ เก็บของ bhop ให้ดูมัน bhop ไม่ติดอ่ะ เนี่ย เหมือนเขาแก้บั๊กไปแล้วไอ้ตอน Apex Legends Mobile อ่ะมันบั๊ก มัน bhop ไม่ได้ครับไม่รู้มันได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่กดแล้วไม่ติดอ่ะ
战友们，这儿有把军备库密钥，
มันกดไม่ติดเฮ้ยเอาของ
注意这个位置。
ในรูของในรู ไม่ต้องเติมก็ได้มั้งโล่ เดี๋ยวเข้าไปเอาเกาะเลเวล4ในนี้เลย มัน bhop แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะช้าลงเรื่อยๆครับ มันช้าๆแต่ว่าถ้าสไลด์ยิงอ่ะได้ bhop bhop โอ้โห ว้าวอารมณ์นี้ปืนอะไรอ่ะ snipe เหรอ เกาะทองมา อันนี้คือ snipe longbow น่าเลยเออ longbow ต้องไปทางนี้นี่หว่า longbow longbow หน่อยลองสิ longbow หน่อยสิ ใช่เล่นใน iOS ล่ะครับตอนเนี้ย ใช้ iPad Pro เล่นอยู่ แต่ว่าต้องเปลี่ยน store เป็นของจีนก่อนนะ เพราะว่ามันยังไม่เปิดเซิร์ฟ global น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะครับ ตามสูตรของ Tencent 1 เดือนเปิดเซิร์ฟ global อะไรวะ เอาเฮ้ย ไม่ทัน เอ้าเฮ้ยมีศัตรู ไหนวะเอาเฮ้ยใครเนี่ย โดดมาจากไหนนะ บินมันเลยนะเองอ่ะ โอ้ยปืนนี้กระสุนกระจายจัดเลย
太分散了可不好，我们需要更集中一些。注意，
ว้าวสุนหมดแล้วชักกระสุนเป็นชาติไงตัวเนี้ย โอ้มันเร็วว่ะ ลิงปะเนี่ย ให้ปืนนี้มันลั่นช้าไป ปืนลั่นโคตรช้าเลย ปะปุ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 ปะมี301ป่ะ
换弹，
ไม่
准备更猛烈的攻击。
โหลดจาก store จีนครับเฮ้ยอะไรสีแดง โหลดจาก store จีน โอ้ยนี่ไง301นี่ตัวนี้คือปืน301ทุกคน ปืนที่โกงที่สุดในจักรวาลละ ไม่ปืนนี้อ่ะโกงสุดแล้ว
有召回器，
โคตรนิ่ง
我在装子弹。
บ้า เมื่อกี้สีอะไรสีม่วงวะ
战友们，太分散了可不好，
เฮ้ย
我们需要更集中一些。
เจอละได้เวลาลองละ3 เม็ดติด โอ้โหเอ้ย ยิงยากเหมือนกันนะ ฟินิสโต หายไปเลย ดูดเข้าสู่มิติควอนตัม ไม่มีอะไรเลย airdrop ตรงไหนนะทุกคน airdrop มันไม่ขึ้นในแผนที่ เราสีแหละเราสีเขียว มันไม่มีจุด airdrop ว่ะ
敌人正在瞄准我。
Longbow มันเบาจังอะ โคตรเบาเลย ยิงไปตั้งหลายนัดอะ โอ้ จืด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 รอบนี้ไม่พลาดแน่ใช้สนายยิงเลย
无人机，我击中无人机。
มันยิงรัวหรือเปล่าวะลองโบไม่เหมือนมันจะยิงรัวๆวะ แม็กทองอุ้ยได้แม็กใหม่สีม่วง กระสุนเพิ่มมาเป็น30นัดเดี๋ยวลองโบ โอ้โหยิงรัวนี่หว่าลองโบมันยิงรัวเป็นปืนเคาะเลยเนี่ย โป๊ะปะโป๊ะปะเลยอะ ทำไมมันมี2โหมดให้ยิงวะ โห โคตรรัวเลยอะ
正在运送支援舱。
ใครยิงเพื่อนเมื่อกี้ ลองโบมันยิงเป็นปืนกลเลย <laughs> ลองโบทุกคน ชุบกันเหรอ โอ้มันยิงอย่างนี้ว่ะลองโบอ่ะ โอ้ มันคือปืนกลอย่างนั้นเหรอลองโบ เวอร์นะ นู่นไกลๆมีตัวหนึ่งเพื่อน ไม่โดนตั้งเม็ดเลย เว้ย เย้ เป็นยังไง แม่งปาไม่ถึงเลย
我们太分散了可不好，我们需要。
มันต้องโดนอันติวะไอตัวเนี้ย
让你们见识见识我的威力！
เต็มเต็ม เต็มวงนะ น็อกปะเรียบร้อยน็อก โอ้กระสุนไม่ได้ชัด ซ้ายซ้ายซ้าย เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะยิงได้ตีหนึ่งอย่างเดือดเลยทุกคน ของแน่นมาตีเนี้ย
正在治疗，等我一下。
เฮ้ยพ่นสเปรย์ใส่แขนกัปตันอเมริกา ไปดีกว่าของรวยๆเลย อิ่มละ ดูเงาเลย เงาสวยๆว่ะ เงาแบบ dynamic skill กระโดด jump pad ของออกเทนโดดได้ไกลมาก เพื่อนสแกนรัวๆเลยเว้ย
战友们，太分散了可不好，
รัวจ้า
我们需要更多开始轰炸了。
เฮ้ยเหลือตี้เดียวแล้ว เฮ้ยมันสไลด์ลงเขาได้วะ <laughs> สไลด์ลงเขาได้ เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวไม่ได้วะ
正在运送支援舱。
เฮ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่หญ้า <laughs> ตกใจหญ้าแล้ววะ เอ็งตกใจหญ้ากันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่กับเบอร์สองเบอร์สอง รอแป๊บกำลังไปเบอร์สอง รอสักครู่ ไอ้เจอแล้ว โอ้โห damage นัดละ27แล้วเนี่ย กระสุนมันก็หมดไวไป โอ้จอมันสั่นอะไรขนาดนั้นนะ
我注意。
เรียบร้อย ลองโบ หรือว่ามันได้เฉพาะสีทองวะปืนสีทองมันถึงรัวได้ขนาด ปกติมันต้องเป็นอย่างเงี้ย